บอกมาเมื่อวานนี้ไปทำอะไรกันมา
เมื่อวานนี้ทำอะไรบ้างไปขุดเหมืองไปโน่นไปนี่ไปนั่นอะไรอย่างเงี้ย
พูดดิพูดพูดอย่างเงียบพูดดิ พูดดิอย่างเงียบดิ
เจ้าคุณทำอะไรวะ
พูดเลย
ทำอะไรมาบ้างเมื่อวานอะ เหมืองอย่างเดียว
อ้าวเหมือนอย่างเดียวเลยเหรอ
พูดเหมือนทั้งวันเลยเหรอ
อืม
<coughs>
ปาได้ข่าวแวบๆอยู่ไม่ได้ไปทำแค่นั้นนะแต่ว่า ปาได้ยินที่ปาได้ยินที่ลูกพูดนะ บอกว่าไปกับหนูเนี่ย ไปขับรถกับกล้องกัน ปาได้รู้แค่นั้น แล้วปาก็ถามเนี่ยปาเห็นเนี่ยทำงานดำกัน ปาไม่เห็นมีงานขาวเลยแล้วทำไมวันนี้หนูบอกงานขาวทั้งนั้นเลยอะ
<laughs>
วันนี้หนูยังไม่ได้ไปไหนเลยนะ
สรุปเมื่อวานทำงานอะไรบ้าง
หมายถึงเมื่อวาน
เมื่อวานเมื่อวาน
เมื่อวานเมื่อวาน
เมื่อวานเมื่อวานก็ไป
ใช่เมื่อวานทำงานอะไร
ลงเหมืองเอาไอ้นั่นสตาร์
เมื่อวานไปไหนมาวะ
ก็ไปจี
ที่ไอ
เหล็ก
ตอน
รินมันเกาะ
ทำเหล็ก
นี้อย่าไปอีก
หลังอะไปไหนมาวะ
ดำ
นี่อย่าไปอีกตรงกลางตรงกลาง
ไปติดคอชามิกไง
เดี๋ยวอีก
ตรงกลางเราตรงกลางยังเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ
อันดำกี่โมง
ไม่รู้สิตรงกลางยังเนี่ยเด็กๆวะ
ยังนิดนึงนิดนึงกระดึบนิดนึง
ไม่ตรงกลางจริงเหรอ
อืมแล้วทำไมหนูไม่ตอบปาแฟนหนู
เออ
ไอรินไอริ
อะได้คุยกับหนูตลอดปะเนี่ย
อะไรวะ
ตาเอียงวะเนี่ย
นได้คุยด้วยตลอดหรอหรือมันเหม่อ
อืม
นี่นะ ภาพเราไม่ตรงกัน
ลงมา ลงมา
ถามว่าไอรินได้เหม่อบ้างไหม
ไม่ตรงกลาง
ไอรินมันได้คุยด้วยตลอดนะเหม่อ
ขยับมาทางนี้นิดนึง เออลงมาเออลงมา
ลุง
เอาเหรอนี่ตรง
ลุงกับป้า ลุงกับป้าด้วยต้องกอดอกเนี่ย
แล้วมึงวุ่นวายกันจังวะกูถามลูก อยู่
จะตาย
ชิบ
เขากุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกันสองคนกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกันสองคนไม่ได้ทำอะไรสักหน่อย
หาย เออ กูถามเจ้าคุณอยู่กูเขาเจ้าคุณมันก็เสียงเบาเบากูก็ไม่ค่อยได้ยิน
อ่ะ
ไงล่ะครับเนี่ย
เป็นลูกผู้ชายเป็นลูกผู้ชายแล้วต้องหนังแน่นเจ้าคุณ
อ่ะสรุป เออตอบให้หนักแน่นดิ เอาให้เหมือนเมื่อวาน บัสจับเท็จได้หลายอย่างเลยนะ อืม นี่ยังไม่ได้พูดถึงความผิดนะ นี่ก็ว่าตอบนะ อืมอ่ะ สรุปเมื่อวานนี้ไปทำอะไรกันมาบ้าง ไปทำเหล็กลงเหมือง เขาเหม่อ เหม่อทำไงวะเหม่อแล้วพูดคอสมีอัตโนมัติเนี่ยเหรอ
ก็หนูจืดแล้วคอสชามิกกับว่า
อืม
ขอจำอีก
แต่ หนูไม่ได้ ฟังหูฟังนะ
พูดในเกมพูดในเกม พูดในเกม
ก็หนูไม่ได้ฟังหูฟังไง ไม่ใช่หู
เหรอ
เจียว จนมายังไงเปิดเฟซไอจีพี่ไอวี่ทักบอกมึงไปต่อ
อืม
เนี้ย
ก็คือทั้งวันเหม่อแล้วไหนบอกต้มท่อม สักพักหนึ่งตื่น สักพักหนึ่งหายอย่าง หืมแล้วโกหกป้าเพื่อ
หนูไม่ได้ตื่น
โอ้ป้าเพื่อ ไปทำไมอะคิดว่าป้าจะพาป้าจะเอาลูกไปทำอะไรป้ามีลูกต้องดูแลนะ
หนูไม่ได้ตื่น
รับลูกก็ดูแลนะรักลูกทุกคนนะรักเท่ากันเพราะ ฉะนั้นรับผิดชอบร่วมกัน
ไอรินรักป๊า
ก็รักทุกคนนะ
ไอรินเสียใจสุดๆเลย
คืนมาไม่ได้แล้ว ความรู้สึกอ่ะมันคืนมาไม่ได้
ไอรินขอโทษนะ
จะเพิ่งลง story ใจเย็นใคร จะเพิ่งลง story ได้ไหม
กูได้ยินเสียงตอนนี้
อย่าพาหลุดดิกูกำลังเข้ม
เฮ้ย โธ่ กูรู้ว่าสนุกผิดแล้วจะเพิ่งลง story ใจเย็น
Sorry ลืมเสียบหูฟังอะนะโทษที
อ่า
โอเคโอเค เอานับ take ใหม่หนึ่ง
คลิปใหม่คลิปลุกใหม่คลิปลุกใหม่
ป้า list ไว้แล้ว ว่าสิ่งที่หนูโกหกกับป้าเมื่อวาน มีอะไรมั่ง หนูพูดไม่หมด หนูก็ หนูพูดไม่หมดป้าก็ไม่ลงโทษให้ ถือว่ารับผิดชอบร่วมกันทั้งครอบครัว ทั้งพี่ทั้งน้อง
ไม่แล้วไม่แล้วหนู
กับว่าพี่ไม่ดูแลน้อง
หนูหายไปขนาดเนี้ยป้าขนาดเนี้ยป้ากับมาจะยังไงตามหาหนูตามหาหนูแบบเล่นแบบเล่นอะไรเงียบเล่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วคนเป็นป้าเป็นม้าเขาต้องไหนห่วงขนาดไหนตายไร้ดีตายไร้ดียังไงแล้วถึงไหนแล้วโดนโจรปล้นไหมยังมีชีวิตอยู่ไหมอย่างเงี้ยล่ะ
เข้าใจนะว่ามีเจ้าคุณไปตลอดเวลาเจ้าคุณดูแล ป้ามา ได้หนูมา มันก็ไม่ใช่ง่ายๆเหมือนกัน ป้ามาก็มีหัวใจของป้ามา มีหัวใจของพ่อแม่ พาเขามาหาบ้างพาเขามาเล่นบ้าง จริงๆอ่ะลูกเขยอ่ะก็ต้องมาหาด้วยเหมือนกัน อืม เพราะว่านี่ก็ลูกเนาะไม่ใช่ว่าให้แล้วแล้วเอาเข้าไปทั้งวัน ใช่ก็ต้องมาหาปามาบ้างปามาก็คิดถึงลูกบ้างบางทีอ่ะ อืม อ่ะสรุป คือหนูโกหกอะไรป้าบ้างบอกมาดิ
คือโกหกอะไรฟ้าบ้าง
แป๊บนึงป้าเปิดลิฟต์ป้าแป๊บ
ดิ
มือตายแน่ไอ้ดินกูก็ตายตาม
ไม่เห็นตัวไอรินนะ เห็นแค่ไอวี่นะ
โอ้
โหหนูดำขนาดนี้เห็นหนู
<laughs> หัวใจเราผุดผ่อง
ว่ามา
เหรอโกหกฟ้าว่าหนูหลับแต่หนูไปตีคอร์สชามิก
อืม
แล้วก็ อะไรอีกเมื่อวาน
ไปไหนทั้งวัน
วาน หนู หนูกลับมาปุ๊บ แล้วก็ไปเป็นกระเป๋าให้เจ้าคุณฟาร์มแต่ตัวเองไม่ได้เล่นเลยแล้วก็ตอน ทุ่มเนาะหนูไปนอน แล้วก็หนูเหม่อต้มท่อมไว้รอบนึง เออแล้วหนูก็ไปนอน แล้วก็ พอสักพักก็ฟื้นมาไม่ใช่ฟื้นนี่เออก็ฟื้นมานั่นแหละแล้วก็หนูอ่ะไปตี คอจามิก แต่ก็ไม่ได้เสียบหูฟังเอ้ยไม่ได้เอาหูฟังอะมาฟังไว้ตั้งไว้เฉยๆก็เลยไม่รู้อ่ะมีใครเรียกหนูบ้างเปล่าเนี่ย แล้วก็หลังจากนั้นหนูก็ไปฟาร์มป้าหนูไปเป็นกระเป๋ายาวๆเพราะหนู เกลียด แล้วก็พอ ไปทำเด็ก ตามขายชุดตี้เอาก็เสร็จปุ๊บก็ไปนั่งรถเฉยๆเพราะเจ้าคนไปจกกล้องแต่นั้นแหละ
ทวิตอะ ไม่หมดเลยอะ
ฮะ
ทวิตอะ
มองไม่เห็นทวิต
ทวิตเหรอ
ตอนหนูเปิดไมค์มาจำได้ไหมตอนหนูใส่หู ในจังหวะที่พี่ไอวี่เขาบอกหนู ทวิตอะ ลุงไง ลุงเป็นคนถ่ายป้ายทะเบียนกับถ่ายตัวหนูไว้แต่หนูบอกว่าหนูไม่อยู่ไง
ไปลง ลง อ๋
อืมหนูบอกว่าหนูเหม่อแต่หนูขุดคอสมี
อใช่หนูผิดเตรียมเลยอันนั้นหนูผิดเตรียมตามอีก
อืม เยอะเลยไม่ใช่หรอ
บอกว่าเหม่อไว้ตอนสี่ทุ่มใครมากอดไปแล้ว
เออ
ยาโบวะนี่
ใช่ค่ะ
ยาโบมาด้วยนี่ย่ามาเป็นไงล่ะย่า
ทำไมหรอ
ลูกๆหนูโกหกหนู
ฮะ
โกหกหนูว่าเหม่อ แล้วไปกับผู้บ่าว
เอ้า
ทั้งวันเรียกหาไม่ตอบ
หนูไม่เกี่ยว
หนูผิดไปแล้ว
อืม ลูกคนเล็กด้วยรับผิดชอบกันพร้อมกันครอบครัว
คุณย่าช่วยหนูด้วย ย่า
ย่าจะไปไหนอ่ะ
น่าจะรอเล่นแบ็ค
แบ็คบอกเที่ยงคืนนี่แหละ
อืมไว้ไซ
หนูเสียใจแล้วป๊าป๊า
ย่ามีคำแนะนำไหมอยากลงโทษอะไรลูกดี
อะไรนะคะ
ลงโทษอะไรลูกดีที่ทิ้งปาไว้ทั้งวัน ย่ามีไหมบทลงโทษสักอย่าง
โอ้ไม่มีเลยอ่ะ
อืมย่าใจดีซะด้วย เป็นไงล่ะ
เห็นไอเห็นไอรินละ เรียกว่าตัวไอรินจมดิน
ไอ้ดีเนี่ยหน้าเหมือนย่าเลยเห็นไหมได้ย่ามา เอา อย่าเอาของป้าเป็นกระแป้าชิกะป้าชิกะมาคืน คิดว่า
นั่งคิดทั้งคืน
จะ หนูเนี่ยวิ่งรอบเท้าเลย วิ่งรอบเท้านะ ต้องพูดด้วยนะ ไม่ได้ว่า หนูจะไม่ โกงไปแล้ว
โอเคจ้า
หนูจะเป็นเด็กดี
จ้าจ้า
ต้องขับรถตามด้วยไหมเวลาวิ่งเนี่ย
สองคนนะให้สองคนนะ เดี๋ยวให้คุณลุงขับตาม ส่วนเจ้าคุณเนี่ยทำเหมือนกันแต่เปลี่ยนคำพูดนะ ต้องพูดให้ครบนะพูดไม่ครบไม่นับรอบนะ ทั้งคู่นะทั้งสามคนเลยนะส่วนเจ้าคุณจะพูดว่า ผมจะไม่พา ไอรินไปทั้งวันแล้วครับผมจะมาหาป๊าบ้าง คนละสองประโยค ผมจะไม่เอาไอรินไปทั้งวันแล้วครับผมจะเอามาหาป๊าบ้างผมจะมาหาป๊าบ้าง คนละสองประโยค เอารอบเท้าเลยนะเอาให้คนได้ยินนะ
เปิด shouting ไหม
ถ้าป๊าถามแล้วไม่ได้ยินสักคนนะ วิ่งใหม่เหมือนเดิม
เปิด
ฮะ
เปิด shouting เลย
เออเปิดเช้าติ้งอ่ะเอาให้ได้ยิน
สา ว
ให้ได้ยินทุกคน แต่ต้องครบด้วยนะประโยคที่พูดไปอ่ะถ้าป้าถามแล้วเขาแบบ
ขอ
เขาได้ยินไม่ครบนี่คือแบบไอ้นี่
ขอดีอีกรอบขอคำพูดอีกรอบ
อ่า จะเป็นเด็กดีหนูจะไม่ดื้อ
จะไม่โกหกป๊าป๊าแล้วอย่างเงี้ยเหรอจะเป็นจะไม่จะไม่จะไม่
อืม อ่าฮะ เจ้าคุณจำได้เนาะเจ้าคุณจะยาวหน่อย เพราะว่าป้าก็อยากให้มัน ก็มาอยู่ในครอบครัวป้าแหละเนาะป้าก็อยากให้มาหาป้าบ้าง อย่างน้อยป้าก็ไม่ได้เป็นคนเลือกแฟนให้ลูกแต่ถ้าเลือกแบบลูกเลือกเองป้าก็จะให้มาอยู่ในครอบครัวให้มันเชื่อใจกันบ้าง ครับ พูดว่า ผมจะไม่เอาลูกไปทั้งวันแล้วครับผมจะมาหาป้าบ้าง ผมจะคุณนะ อ่ะสามคนนะ วิ่งกี่รอบดี
รอบเดียว
ป้าวิ่งกี่รอบดี อ้าวถ้ารอบเดียวแล้วป้าไปคุยแล้วไปถามนี่เขาได้ยินไม่ครบนี่วิ่งใหม่นะ
เออเดี๋ยวหนูไปตะโกนบอกเขากันรอบนึงให้เขาจำได้แล้วก็วิ่ง
เอาดีๆนะ ไม่ยืนนิ่งๆสิป้าบอกวิ่งก็คือวิ่ง
ไม่ไม่ตะโกนบอกเขารอบนึงก่อนแล้วก็วิ่ง
อ๋ออ่ะแต่ยังไงก็ต้องพูดไปวิ่งไปอยู่แล้วนี่คุณลุงต้องขับตาม
เออ
คุณลุงขับตามนะไม่ใช่ว่าวิ่งลัดรอบอะไรก็ตามนะ
พูดว่าอะไรนะป้าขออีกทีสิ
ลุงขับตามนะ
เขากดผิด
เดี๋ยวผมจะขับตามครับ
เดี๋ยวเรียกลักกี้มาหาป้าด้วยวันไหนที่ว่างอ่ะ
ใช่ครับ
ปะเริ่มจะวิ่งรอบนี่วิ่ง
ซ้ายแล้วก็วิ่งรอบไป
วิ่งออกซ้ายไป
ตรงไหนนู่นหรอ
ไปทางไหน
รอบข้างนอกนั่นน่ะนะ
คุณลุงนำไป
โอ้ยคนมาคอยบวนด้วย แม่งเอ้ย เอ้าพูดตามแล้ววิ่งตามด้วย
ขี่วะ
ตะโกน
ผมจะไม่เอา
ให้แข็งแรงกว่านี้ให้ดังกว่านี้หน่อยเฮ้ย
น้องไอริน
ผมจะไม่เอา
ป๊าป๊าละจะไม่ดื้อจะไม่ชนนะ น้องไอรินจะไม่
จะไม่เอา
เฮ้ยไอรินจะวิ่งลัดเฮ้ยไอรินจะวิ่งลัดเฮ้ย
จะพามาหาป้าครับ
ไอรินจะไม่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 ป๊า
พูดมันแข็งแรงกว่านี้หน่อยเดี๋ยว
ผมจะไม่เอาลูกไปทั้งวัน
จะไม่จะไม่ดื้อจะไม่นอนแล้ว
เอาลูกไปทั้งวันแล้วครับ
ไอรินจะไม่ดื้อจะไม่ชน
อย่าทำร้ายร่างกายกันด้วย
ผมจะไม่เอาลูกไปทั้งวัน
ไม่โกหกป๊าจะไม่จะไม่ชนแล้วนะ
มีเสียงอ่อยเลยเสียงอย่าอ่อยเหมือนตอนโกหก
ผมจะไม่เอาลูกไปทั้งวันเลยครับ
ตอนโกหกกันไม่พูดชัดเจนดีจังเลยอย่าอ่อยสิเฮ้ย
ผมจะไม่เอาลูกไปทั้งวันเลยครับ
เฮ้ยใจเย็นไอ้ต่อยลูกเหรอเฮ้ยเดี๋ยวอีกกระทงเลยเฮ้ย
ครับ
ป๊ามาแล้วนะ
อ๋อ นู่นวิ่งไปหาป๊าป๊าอะไรนู่น ป๊าวิ่งไปด้วยพูดไปด้วย ป๊าวิ่งไปด้วยหาป๊า
เหนื่อยป่ะแบกไอ้วี่เหนื่อยป่ะ
เราสองคนเนี่ยนู่นป๊าเราอยู่นู่นวิ่งไปด้วยพูดไปด้วยหาป๊า
ป๊าอยู่ไหน
แบกครับ
ไงป๊า
นู่นครับ
ป๊าอยู่ไหน
สาวรอบหลอนหูเลย ดีว่าอะไรไม่ให้วิ่งไปยีคู่
น้องไอรินจะไม่ดื้อกับป๊าป๊ามาจะไม่โกหกป๊ามาแล้วนะ
แต่ม้าไปถามนี่ใครได้ยินบ้าง ไปถามประโยคหน่อยนี่โอ้โหครบประโยคหรือเปล่า ม้าไปถามหน่อยม้าถามใครก็ได้เนี่ยเผื่อเขาได้ยินเนี่ยเขาได้ยินหรือเปล่าพูดอะไร
ต้าเพนกวินได้ยิน
คุณผู้ชายที่มา ยืนคุยด้วย เขาบอกว่าเขาเห็นพวกหนูสามคนวิ่งแต่เขาไม่ได้ยิน
แล้ว ถามไอ้ตุ๊กกินไอ้ตุ๊ก
โอเคโอเค
ไอ้ตุ๊กกินต้องได้ยิน ไอ้ตุ๊กกินต้องได้ยิน
พี่ชาย ไม่ได้ยินที่หนูพูดอะไรเลยเหรอ
นั่นน่ะตุ๊กกินเขาได้ยิน
ผู้ชายหัวชมพูที่นั่งนู้นก็ได้หนูอ่ะ ผู้ชาย
เอาป้ามึงค้าขายเฉยอ่ะ
ป้า
เอา
ป้ามึงค้าขายเฉยอะไรเนี่ย
เราไม่
อะไรวะเนี่ย
ได้ลูกค้าเฉยเลย
กูสั่งอะไรแล้วทำไมมันได้อย่างวะเนี่ย
พี่เป็นกินเขาได้ยินเนี่ยสองคนนี้เขาได้ยิน
เยอะ
พี่ได้ยินว่าอะไรเมื่อกี้หนูพูดว่าอะไรนะ
จะไม่ดื้อไม่ชนให้ป๊าป๊ามาม่าอะไรสักอย่าง
อืมใช่ใช่
เสียง
พูดหลายรอบมากเลยพูดหลายรอบมากเลย
หนูจะ
ทำไมหรอ
ไม่ชนนั้น
ใช่ครับ
แต่แล้วมีอะไร
แต่เขาพูด หลายรอบมากเลย
พูดหลายรอบ
พูดหลายรอบจนไม่เข้าใจใช่ไหม
จำไม่ได้
พูดจนจำไม่ได้เลยใช่ไหมครับ
พูดเร็วเกิน
แล้วก็ พวกผมก็เดินหาของอยู่แถวๆนั้น
ที่ช่วยชีวิตผมครับ
เดี๋ยวสักครู่นะ
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณที่ช่วยชีวิตครอบครัวผมครับ
เกือบจุย
อุ้ย ไอติมด้วย
ขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่าเสียเวลา
ตลอดไปนะ นี่นะเพนกวินได้ยิน ถ้าเป็นคนหมวกชมพูไม่ได้ยิน
ป้าไปแล้วเลย ก็จะเป็นนะ
หลังอย่าดื้อกับป๊าป๊ามาม่าอีกเข้าใจไหม
ก็จะยัง
ป้าจะให้กัมมี่บูหนูไม่ได้
ให้ไม่ได้
เพราะว่าหนูเต็มเหนียว
อย่างนี้ก็ได้
แล้วบอกมีข้าวกิน
ไม่ก็หนูไปทำมาแล้วอ่ะ หนูเปลี่ยนเป็นของน้องแทนได้ไหมแล้วน้องเอากัมมี่บูจากพี่ไป เองเอากัมมี่บูจากข้าไปสองอันแล้วเองก็เอาอันนั้นมา เองไอริน เองเอาคัพเค้กมาแล้วเองเอากัมมี่บูไป
ครับ
เองเอาคัพเค้กมาแล้วเองก็เอากัมมี่บูจากป้าไป
แล้ว
เกือบตุย
อันนี้เกิน
เองเอากัมมี่บู เอากัมมี่บูจากป้าแล้วเองก็เอาคัพเค้กมาให้ค่ะ
กิฟมา
ยิบคัพเค้กมาสิ
ก็กิฟมาก่อน
ก็อยู่ที่ป้าเหรอ เออน่ะแล้วเองก็เอากัมมี่บู อ่ะหนูขอทืบน้องได้ไหม ดูดิ เอามา
อะไร
ให้ค่ะ
ให้พี่อ่ะ
โอเค
โอแด
อย่าไปขายนะ
กินทั้งนั้นป้า
เห็นขายนะฟ้องนะ
คัพเค้กอะกินทั้งนั้น
คัพเค้กมันกินขึ้นเต็ม
ไปเรื่องของตา
ไอวี่
ว่า
ระหว่างจะให้
หนูตอนนี้หนูไม่ว่างแล้วหนูจะไปทำอาหารกินแล้ว
ครัวอาหารเหรอจำหมายเลขทรงผมไว้สิ
หนูไปทำอาหารก่อนนะป้า
สามคน อันเนี้ยป้ามีแบตแค่อันเดียวแบต
ก็มีอันนึง
ป้าเห็นแค่อันเดียวมีอีกอันหนึ่งเหรอ
ใช่มีแบตเตอรี่ในตัวอันหนึ่งแล้วนี่มีอันหนึ่งป้ามีอันหนึ่ง
โอ้สาภาพ
ป้ามีด้วยเหรอวะ
ป้ามีเปล่า
ป้าไม่มี
เอ้านี่ในตู้ไม่ได้ถือมาห้าอัน
โอ้
ต้อง
ป้า
มีอยู่สอง
แบตเตอรี่มีอันเดียวระหว่างสองคนนี้ใครจะรับผิดชอบ
อ่า
ใครอยากหัวโล้น
สามคน ป้าให้สามคน
ใครอยากหัวโล้น
อ๋อเจ้าคุยบอกเจ้าคุยอยาก
อ่ะเรียบร้อยได้คนละอัน
สาภาพ
เจ้าอยากตัวแบบว่า
อ๋อ
อันเลือกเลยหัวใครใครจะโกนหัวใครแค่นั้นเลย
ป้า
เฮ้ยทำไม
ป้าจะโกนหนู
ไม่คุยกันเองนะ
ทำไม
คุยกันเองนะนี่รักกันจริงเปล่าวะ
รักกันจริงไหมนะสรุปเลือกถูกไหม
แค่อันเดียวก็พออยู่แล้ว
โอ้ย
เฮ้ยทำไม
พอ
อย่าหลบนะ
ไม่
หัวใจดูแตกเจ้าเลย
เจ๊ อะไรไปแล้วฮะป้า
ป้าให้เลือกนะป้ามีสองเลือกมีสามอ่ะป้าให้สามเลย คนละหัว กับหัวเดียวสามอัน กับสองหัวสองหัว
ป้ามันโกนได้คนละหัวน่ะ
มันควรได้แค่คนละหัวใช่ไหมป้าได้ว่าเพิ่มเวลาได้
อันนี้คือแบบจะบวชใช่ไหม มีเก้าอี้นั่งบวชตัดผมบวชปะ
ไม่จะตัว
ก็นี่ไงก็เลือกเอาระหว่างโดนคนหนึ่งโดนสองแล้วก็โดนสาม
มีใคร
จับมือนะ
เจ้า บอกโดนคนเดียว
เอางี้เอางี้เอางี้ป้ามีแผนละไปถามคนยับเท้านะเลือกระหว่างเลข1 ถึง 3คนเลือกเลขอะไรมากที่สุดเอางี้นะไปกับม้าไปถามกับม้าไปถามหนึ่งกับ
หนึ่งกับสาม
ไปครับ
เออเลข1 ถึง 3อ่ะ
หนึ่งสอง
สองสามอ่ะเออ
เอาเลขอะไรดีนะแล้วเดี๋ยวหนึ่งสองสามใครเลี้ยงไหน
หนูช้อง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 
ก็หนึ่ง
พี่เวหนึ่งไงพี่เวหนึ่งไง
อ๋อ
หนูสองแล้วก็ไอ้นุ่นสาม
ได้
ไปมาไปมา
ดังนั้นเลข
ใคร
ไม่รู้เขาอยากคนเขาอยากสี่เลขสี่เฉยเลยเลขที่เยอะที่สุดก็คือเลขสอง
ยกมือมา
เลขสอง
ใจแล้ว
ยกมือมาเร็วมาเร็วมาเร็ว เดี๋ยวลุงผมให้
ลุง
ทุกคนหลบไปหน่อยทุกคนหลบไปก่อนทุกคนหลบไปก่อน
ใครวะใครเลือกสี่วะ
อุ้ยไอพี่อัดวิดีโอ
เดี๋ยวลุงเดี๋ยว
เดี๋ยว
ลุง
ขอฉาก TikTok เอ้ยอย่าไปเชื่อ
TikTok ไม่ทันแล้ว
TikTok ไม่ทันแล้วโอ้โห
เดี๋ยวค่อย TikTok ใหม่ก็ได้
ชุบใหม่
ลุงรักหลานชามุดเลย
พวกเราไม่ต้องเสียแบตเตอรี่เองซะด้วย
บวชให้เรียบร้อยแล้ว
แต่ รักหลานเหรอ
ไหนๆลุงก็มาแล้วว่ะ
ใครวะ
เราต้องมีคน
อ้าว
ใครอ่ะเยอะมาก
ไปส่งโรงพยาบาล
ไปลงไปลง
ไม่เกี่ยวแล้ว
ไปคน
ก็ต้อง
แล้วก็ต้อง
โอ้ก็เล็กโอ้ยเล็ก ไปแล้ว